สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพูดถึงมาตรวัดใน Multiple Regression คลิปนี้จะพูดถึงมาตรวัดใน SEM นะครับ ทีนี้มาตรวัดของ Regression กับ SEM มันต่างกันยังไงนะครับSEM พัฒนาต่อเนื่องมาจาก Regression ดังนั้นมาตรวัดนะครับของ SEM นะครับก็ได้รับการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับในส่วนของการพัฒนาในส่วนการวัดของแบบจำลองสมการโครงสร้างก็คือเนื้อหาของการพูดคุยในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในการวิเคราะห์ multiple regression ไม่ว่าจะดูที่ assumption หรือ สมมติฐานนะครับในการใช้สถิติจะพบว่านะครับ ความสัมพันธ์นะครับของตัวแปรมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับมีการแจกแจงแบบปกตินะครับไม่มี outlier นะครับ แล้วก็ homoscedasticity นะครับ multicollinearity อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการกระจายตัวของข้อมูลนะครับ มีข้อมูลมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวแปรอิสระสูงหรือไม่นะครับระดับการวัดเป็น interval scale กับ ratio scale นะครับ อันนี้ก็คือ assumption แบบง่ายๆใน การวิเคราะห์ regression จะเห็นว่าใน assumption นั้นนะครับ ไม่ได้พูดถึง นะครับ การวัดเลยนะครับไม่ได้พูดถึงการวัดเลย พูดแต่ว่าตัวแปรที่เลือกใช้นะครับมีการกระจายตัวมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง แต่ไม่ได้ไปเน้นในส่วนของมาตรวัด ทีนี้ถ้าเรามาดูที่ไดอะแกรมเราจะเห็นว่านะครับตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยนะเราจะเห็นว่ามีนะครับตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามนะครับแล้วก็มีตัว residual นะครับ residual นั้นก็คือนะครับอาจจะเรียกว่าเป็น error ก็ได้เป็น residual ก็ได้นะครับแล้วแต่นะก็คือ ตัวแปรอิสระร่วมกันทำนายตัวแปรตามนะครับส่วนที่อธิบายไม่ได้ก็คือ residual นะครับก็คือส่วนนี้นะครับหมายความว่าอาจจะมีตัวแปรอื่นๆหรือปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อตัวแปรตามเช่นเดียวกันแต่นะครับไม่ได้เก็บข้อมูลมาหรือไม่สามารถเก็บได้นะครับในลักษณะนี้ ก็เรียกว่า residual หรือ error นะครับทีนี้ ในส่วนของการวัดนั้นนะครับมันก็จะมี ในหลายๆมิตินะครับยกตัวอย่างเช่นตัวแปรมีระดับการวัดเป็น nominal ordinal interval ratio ถ้าย้อนกลับไปเป็นลักษณะแบบ conversational regression เนี่ยก็จะมองว่ามาตรวัดจะต้องเป็น interval กับ ratio นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีพัฒนาการ สามารถเอาตัวแปรกลุ่มนะครับเอามาวิเคราะห์ได้ที่เป็น nominal หรือ ordinal ดังนั้น การเรียกชื่อมาตรวัดในปัจจุบันเนี่ยสำหรับ regression เนี่ยก็จะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับในเชิงสถิตินะครับก็คือมองว่าตัวแปร กลุ่มกับตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับ continuous กับ category นะครับ ก็จะมีการมองเป็นในสองลักษณะแทนที่การระบุระดับการวัดเป็น 3 กลุ่มเหมือนสมัยก่อนนะในยุคแรกๆนะครับก็ตัวแปรแยกออกเป็นตัวแปรกลุ่มกับตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับเรียกว่า continuous กับ category นะทีนี้ หรือจะมองในลักษณะของ มาตรวัดเป็นประเภทแบบใดอย่างเช่น hard data กับ soft data hard data ก็คือข้อเท็จจริงที่สามารถวัดได้เช่นน้ำหนักส่วนสูง soft data ก็เป็นความรู้สึกนึกคิดเจตคตินะครับซึ่งนะครับ การวัดที่เป็น hard data นั้นนะครับ ก็ สามารถวัดได้ตรงวัดได้แม่นยำหรือมีความน่าเชื่อถือมากกว่าขณะที่ soft data นั้นเป็นไงครับ มันจะ มีความแตกต่างกันและวัดได้ยากจึงมีการนำเอาอะไรครับมาตรวัดที่เป็นเชิงจิตวิทยานะครับหรือที่นิยมกันเรียกว่าเป็น Likert scale หรือ rating scale นะครับมีอีกแบบหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็น rating scale นะครับLikert scale กับ rating scale นั้นใกล้เคียงกันนะครับ ตัว Likert scale นั้นจะเป็นการวัดนะครับอยู่ 5 ระดับนะครับลักษณะของการวัดจริงๆเป็นแบบ ordinal ครับ ordinal นะทีนี้นะครับคำว่า ordinal ก็คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 กลุ่ม 5 กลุ่ม 6 นั้นนะครับมีระยะทางหรือระยะห่างนะครับไม่ทราบระยะห่างนะครับถ้าทราบระยะห่างเท่ากันอย่างนี้นะครับหรือมีระยะเท่าไหร่นั้นก็จะเข้าข่ายเป็น interval scale นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นLikert scale จริงๆนั้นจะไม่ทราบระยะห่าง แต่ในทางปฏิบัตินั้นก็ assume นะในทางปฏิบัติเราก็จะเติม 1 2 3 4 5 เข้าไปและ assume ว่านะครับมันเสมือนว่าเป็น interval scale นะครับ ในการวิเคราะห์นะครับตัวมาตรวัดเองเนี่ยนะครับ เรามักจะเลือกใช้คำถามนะครับเยอะๆเพื่อที่วัดตัวแปรนามธรรมโดยเชื่อว่าคำถามเยอะๆนั้นจะวัดได้ดีดังนั้น ข้อคำถามนะครับจึง นิยมใช้เยอะๆนะครับในสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็การถามเยอะๆมันก็ส่งผลต่อความสนใจในการตอบก็คือความ อะไรครับ หมายความว่าถ้าคำถามเราออกแบบคำถามเยอะๆจะทำให้ความสนใจของผู้ตอบนั้นลดลงขณะเดียวกันความสนใจของผู้ตอบก็ส่งผลต่อ ความน่าเชื่อถือของการตอบนะครับคุณภาพของข้อมูลนะครับแล้วก็ทำให้ข้อมูลนั้นสูญเสียเยอะนะครับถ้าเราออกแบบคำถามเยอะๆผู้ตอบนั้นนะครับอาจจะตอบเต็มใจตอบในช่วงแรกๆช่วงหลังๆอาจจะไม่ตอบหรือไม่เต็มใจตอบหรือตอบทิ้งดิ่งลักษณะนี้ก็ทำให้ข้อมูลนั้นเสียไป พอวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆนะคำถามเยอะก็วิเคราะห์ยากนะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดของส่วนของการวัดนะครับ ดังนั้นคำแนะนำในการวัดเนี่ยนะครับในสมัยก่อนมันจะ ลักษณะเป็นทางอ้อม ก็คือตัวแปรที่ใช้มันควรจะประมาณ 7-8 ตัวนะครับ หรือข้อคำถามก็ควรจะประมาณสักนะครับ70 item ต่อ questionnaire หนึ่งนะครับ หรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีต่อคำถามนะ หรือถ้าเป็นตัวแปรนำทำควรจะมี reliability หรือ Cronbach Alpha นะครับ มี reliability test นะครับ โดยใช้ Cronbach Alpha เนี่ยนะประมาณ 0.7 ขึ้นไปนะครับ ตัวแปรอิสระจะต้องมีความสัมพันธ์กันไม่เกิน 0.75 ในลักษณะนี้เป็นส่วนของมาตรวัดนะครับ เท่าที่เราจะดึงออกมาได้ หรือนะครับเราจะพูดถึงลักษณะของประเภทการวัดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นลักษณะของงานวิจัยจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอะไรครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ส่วนข้อคำถามนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับผมมองว่าประมาณสัก 45 เนี่ยนะครับไม่เยอะมาก ถ้า มากกว่านั้นจะทำให้คุณภาพของการตอบมันจะลดลง หรือนะครับความสำเร็จในการตอบนั้นจะลดลงไปเรื่อยๆนะยิ่งถามเยอะยิ่งลดลงมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ควรจะถามมากนะครับ ควรจะประมาณสักเท่าไหร่นะก็ประมาณ 7-8 ตัวแปรใช่ไหมครับ 7-8 ตัวแปรคำถามก็ประมาณสัก 45 คำถามนะหรือ ตัวแปรหนึ่งประมาณนะครับ5คำถามเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพียงพอ ทีนี้นะครับ มาประเด็นเรื่องในส่วนของการวัดของ SEM กับ regression ให้ใกล้เคียงไปนิดนึงนะครับในประเด็น อันที่ผมพูดมานี่คือ regression นะครับ ทีนี้ ใน regression นั้นนะครับมันก็ได้รับการพัฒนา นะครับต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่า SEM พัฒนามาจาก regression เขาพัฒนาในส่วนการประเมินหลาย ๆ ส่วน ขณะเดียวกันในส่วนของมาตรวัดก็มีการพัฒนาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของมาตรวัดนั้นนะครับ จะเน้นพูดในวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็คือว่าในการวิเคราะห์ regression นั้นนะครับ จะเน้นนะครับ identify ระบุ error ในส่วนของการทำนายของโมเดลนะครับ ก็คือ อย่างเช่นตัวแปร 3 ตัวนี้ทำนายตัวนี้นะครับ ดูจากลูกศรนะครับ ส่วนที่อธิบายไม่ได้ก็คือ error หรือ residual นะครับ อันนี้ก็คือ e 1อันนี้เป็น ตัวแปรนะครับ ตัวแปรหนึ่งนะครับ ในบริบทหนึ่งมันคือตัวแปรตามนะครับ อีกบริบทหนึ่งมันเป็นตัวแปรอิสระนะครับโดยตัวนี้เป็นตัวแปรอิสระทำนายตัวแปรนี้นะครับ ดังนั้นในโมเดลนี้นะครับ ถ้าแยกเป็น regression ก็จะแยกได้ 2 โมเดลนะครับ โมเดลในส่วนแรกก็คือ part นะครับตัวนี้นะครับมีตัวแปรอิสระ 3 ตัวทำนายตัวแปรตาม 1 ตัวนะส่วนที่อธิบายได้ก็คือ e 1นะครับ e 1ก็คือ residual หรือ error นะ ส่วนโมเดลที่ 2 ก็คือตัวนี้เป็นตัวแปรอิสระแล้วก็ทำนายตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Residual หรือ error ดังนั้นใน regression นั้นมันจะมีการ identify error ของการทำนายนะ ไม่มีการระบุความผิดพลาดในการประมาณค่าของโมเดลนะครับอยู่ในรูป residual หรือ error นะครับแต่ มันไม่มีการนะครับระบุ error ในการวัดเห็นไหมครับ ในตัวแปรที่เป็นตัวแปรการวัดจะไม่มีการระบุ error นะครับ ถามว่านะครับเมื่อดึงตัวนี้ออกไปเนี่ยมันเหลือแต่ตัวนี้แล้วก็ สามารถทำนายตัวแปรตามได้ไหมนะครับเพราะตัวนี้มีการระบุ error แล้วนะครับ ลักษณะนี้มันจะคล้ายๆกับ 2HLS นะครับก็คือมีการสนใจว่านะครับเอาดึงตัวนี้ออกตัวนี้ก็จะเป็น y predict นะครับแล้วเอา y predict มาทำนายตัวนี้มันจะเข้าข่ายเป็นลักษณะคล้ายๆ นะ 2SLS ซึ่งนะครับเป็นการวิเคราะห์ที่นะครับเพื่อที่จะดึงให้ ตัวแปรนี้นะครับถูกดึง error ออกไปนะถูกดึง error ออกไปนะครับดังนั้นการวัดมันจึงน่าเชื่อถือมากกว่านะครับการวิเคราะห์โดยที่ไม่ดึง error ออกนะครับทีนี้นะครับในส่วนของ SEM ก็ตระหนักในส่วนของมาตรวัดว่านะครับตัวแปรนั้นนะครับมันไม่ใช่นะครับ ค่าที่แท้จริงหรอกตัวแปรที่วัดได้มันจะต้องมี error แฝงอยู่ในการวัดจะมากจะน้อย error อย่างน้อย ถ้าวัดได้ดีก็ error เป็น0เข้าใกล้0นะครับแต่ถ้าเกิดวัดไม่ดี error ก็เยอะนะครับดังนั้นยังไงก็ต้องมี error นะครับ เต็มที่ก็คือ0นะครับเข้าใกล้0หรือเป็น0ดังนั้นนะครับใน SEM จึงมี error ติดอยู่ในส่วนของการวัดนะครับจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมี error ติดอยู่ในส่วนของการวัดนะครับ ก็คือมีการ identify นะครับ error ในส่วนของการวัด พัฒนาขึ้นมานะครับทีนี้นะครับ นอกจากนะครับการพัฒนาในส่วนการวัดที่ทำให้ มันนะครับ สามารถนะครับระบุความคลาดเคลื่อนในการวัดได้วัดได้ดีหรือวัดได้ไม่ดีนะครับ ก็จะดูจาก factor loading นะครับแล้วก็ error ในหรือ residual ตัวนี้ที่ติดมาในส่วนของมาตรวัดขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันก็ยังสามารถที่จะนะครับให้คำแนะนำว่ามันควรจะมีอิทธิพลตัวใดส่งไปที่ตัวแปรตามนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ SEM นะครับซึ่งข้อดีของ SEM ในส่วนนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวกับมาตรวัดนะครับมันเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับผมจะข้ามไปอย่างเร็วๆเรามาดูส่วนของการวัดดีกว่านะส่วนของการวัดนอกจากการจำแนกนะครับมาตรวัดว่าแต่ละตัววัดได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าเป็น regression เนี่ยมันจะใช้คะแนนเฉลี่ยหรือคะแนนรวมนะครับ มาเป็นตัวแทนนะครับ มาเป็นตัวค่าตัวแทน แล้วก็ทำการวิเคราะห์ แต่ว่านะครับใน SEM นั้นนะครับมีการจำแนกว่านะครับมาตรวัดใดวัดได้ดี มาตรวัดใดวัดได้ไม่ดีนะครับ ในแต่ละ construct ดังนั้นแต่ละตัวชี้วัดนั้นนะครับอธิบายนะตัวแปรแฝงนั้นได้ไม่เท่ากันนะครับ นี่คือข้อดีของ SEM นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ แต่ละ construct เองนะครับ มันยังสามารถที่จะปรับนะครับ หรือ correct ให้การวัดให้มันดีขึ้นโดยที่มีการนะครับโยง covariance ระหว่าง residual ของตัวชี้วัดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีความหมายว่าไง มีความหมายว่านะครับ inform อธิบาย ผ่านตัวชี้วัดตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับตัว residual นั้นมันมี correlation กันนะครับ มันมีความสัมพันธ์กัน นะครับ หรือจะพูดว่านะครับมาตรวัดนี้กับมาตรวัดนี้นะครับ มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็มี ใน SEM ก็อนุโลมยอมรับนะครับว่านะครับตัวชี้วัดที่อธิบายผ่านนะครับตัว construct เดียวกันนะมันสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันได้ หรือยอมรับว่ามันมีความสัมพันธ์กันได้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะสัมพันธ์กันนะ เพราะมันเป็นคนละตัวชี้วัดนะครับในลักษณะนี้ แต่ใน SEM ก็อนุโลมนะครับให้มันมีความสัมพันธ์กันได้ หรือจะดู construct นี้ก็ได้นะครับ ยอมให้นะครับ e นะครับ14 กับ e 16 นั้นมันมีความสัมพันธ์กันนะครับเหตุผลเพราะว่านะครับ การวัดใน UF3 กับการวัดใน UF5 นั้นมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่ง นะครับเรานะครับพยายามที่จะระบุว่า 3 ตัวนั้นนะครับ มันตัวชี้วัดนั้นมันอิสระจากกันนะครับ หรือมันมีความเกี่ยวข้องกัน แต่ว่านะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางครั้งมันอาจจะ แยกไม่ออกนะแยกไม่ออกดังนั้น มันจึงอนุโลมให้มีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวชี้วัดได้นะครับ ดังนั้นจึงมีการโยง covariance ระหว่างตัวชี้วัดนะครับอันนี้เป็นข้อดีของในส่วนการวัดนะ ก็คือสามารถจำแนกนะครับการวัดนะครับว่าแต่ละข้อคำถามนั้นมีความสามารถในการวัดที่แตกต่างกัน ขณะเดียวกันนะครับ ความแตกต่างกันนั้นบางครั้งมันก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ การปรับด้วย covariance ก็ได้รับนะครับการ ยอมรับนะครับในการวิเคราะห์ SEM นะครับ เราสามารถปรับ covariance ระหว่างตัว error term ได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ระหว่างการวิเคราะห์ด้วยตัว regression กับ SEM นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเราใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ เอาเป็นคะแนนรวมกับคะแนน อันนี้เป็นถือว่าเป็นคะแนนเฉลี่ย คะแนนรวมกับคะแนนเฉลี่ยใน regression นะจะให้ค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกัน ดังนั้นผมเอามาแค่คะแนนเฉลี่ยนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง unstandard estimate นะครับ หรือ standard estimate อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นการประมาณค่าแล้วกันนะ เป็น estimate กับ standard estimate นะครับ ก็คือการประมาณค่า parameter กับ standard estimate นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวค่า regression base นั้นเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้จุด17 อันนี้จุด18 อันนี้จุด21 อันนี้จุด27 23 อันนี้จุด12 อันนี้จุด12 อันนี้จุด05 อันนี้จุด05 อันนี้จุด40นะครับ จะเห็นว่าใกล้เคียงกัน แต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ หรือมาดูที่ standard ก็ได้นะครับ จะเห็นว่าใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับพูดง่ายๆนะครับ มันเป็นผลจากอะไร มันเป็นผลจากการวัดนะครับ มาผลจากการวัด ก็คือการดึง residual นะครับออกมา หรือดึง error ออกมาจากส่วนการวัดทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ regression นั้นแตกต่างกันนะครับตัวนี้ไม่มีการดึง error ออกนะครับดังนั้น error จึงแฝงอยู่ในการวัดนะครับไม่มีการดึง error ออก ดังนั้น error จึงแฝงอยู่ในค่าเนี่ยสกอร์เนี่ยนะครับ ในสกอร์ที่เอามาวิเคราะห์ แล้วก็ทำนายตัวนี้นะครับการวิเคราะห์จึงเป็นไงครับมีความแตกต่างกันนะครับ มีความแตกต่างกันในค่าสัมประสิทธิ์เพียงเล็กน้อยนะครับ ถ้ามันมากล่ะ ก็แสดงว่า error น่าจะเยอะนะครับ ความผิดพลาดในการวัดน่าจะเยอะ แต่ตัวนี้นะครับไม่เยอะก็แสดงว่าความผิดพลาดในการวัดไม่ได้มากเกินไปนะครับ จนทำให้ค่าสัมประสิทธิ์นั้นแตกต่างกัน ทีนี้นะครับข้อดีของ SEM นะครับก็คือว่านะครับ ผมก็ขอสรุปแล้วกันนะในข้อดีของ SEM ก็คือว่า ในส่วนของการวัดมันได้รับการพัฒนาขึ้นจากเดิมนะครับที่เชื่อว่าการวัดทุกตัวแปรนั้นนะครับไม่มีความผิดพลาดนะตัวแปรที่วัดนะครับที่วัดในการวิเคราะห์ไม่มีความผิดพลาด แต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมนะครับการผิดพลาดนะครับมันถ้าให้ดีที่สุดก็คือเข้าใกล้ศูนย์นะครับหรือ error นั้นนะครับเป็นศูนย์นะแต่ error ติดลบไม่ได้ <laughs> error เป็นศูนย์นะครับแล้วก็นะครับมันสามารถที่จะมี error ได้นะครับเป็นเรื่องที่เรายอมรับได้นะครับโดยเฉพาะการวัดที่เป็นลักษณะที่วัดไม่ใช่แบบ hard data นะครับ error มันยิ่งมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดความผิดพลาดในการวัดสูงนะแล้วก็นะครับนอกจาก error นะครับหรือ มันก็ทำให้ยอมรับว่า แต่ละข้อคำถามมีความสามารถในการวัดที่แตกต่างกัน เราจะรู้ได้ไงว่าความสามารถในการวัดที่แตกต่างกัน ก็ดูจากตัว factor loading ครับ factor loading ต่ำๆก็แสดงว่าความสามารถในการวัดเมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วมันต่ำมันน้อย แต่ถ้าเกิดมันสูงก็แสดงว่าเมื่อเทียบกับชุดนั้นนะครับ ข้อคำถาม ตัวแปรอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จุด92 เยอะสุด แสดงว่าตัวแปรแฝงตัวนี้นะครับ อธิบายผ่านข้อคำถามนี้ได้ดีกว่า เมื่อเทียบกับ 3 ข้อนะครับ แล้วตัวนี้น้อยสุดก็แสดงว่าเมื่อเทียบกับ 4 ข้อเนี่ยนะครับ3ข้อที่เหลือเนี่ย ตัวแปรแฝงนี่อธิบายผ่านตัวข้อคำถามนี้ได้น้อยกว่านะครับ ได้น้อยกว่า แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ เพราะว่าเราใช้เกณฑ์จุด7นะจุด7ยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ครับเราจะได้จุด7ตัวนี้นะครับจุด7อันนี้นะP3 นะครับ มันก็จะอธิบายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 51 นะครับ 51% นะครับตัวเลขมันบังนิดนึงนะตัวนี้จุด71นะครับ ยกกำลัง2ได้จุด51นะครับ ก็คืออธิบายได้ 51% ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นไงครับ ความสามารถในการอธิบายเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะ ตัวนี้ 66 นะครับ อันนี้ 51 อันนี้ 60 เออ80 อันนี้ 85 นะครับ ดังนั้นความสามารถในการอธิบายของตัวแปรแฝงผ่านข้อคำถามจะแตกต่างกัน ขณะเดียวกันเรายังสามารถที่จะ correct มันได้ว่าไอ้คำถามที่ 2 กับคำถามที่ 3 นั้น มันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ก็จะปรับให้การวัดนั้นมันมีคุณภาพดีขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือนะพัฒนาการในส่วนของการวัดของ SEM นะครับ ดังนั้น SEM นั้นนะครับ ทำไมถึงได้รับการยอมรับ เพราะว่ามันได้รับการพัฒนาทั้งส่วนของโครงสร้างกับส่วนของการวัดนะครับ และมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นข้อจุดเด่นของ SEM ก็คือว่ามันมีนะครับคำแนะนำในการปรับแบบจำลองนะครับ หรือ modification EDC นะครับ ดังนั้น SEM จึงเป็นสถิติที่นะครับดีกว่าการวิเคราะห์ที่ผ่านมา หรือ SEM ย่อมต้องดีกว่าการวิเคราะห์ regression ซึ่งไม่มีคำแนะนำในการปรับโมเดล ไม่มีอะไรครับ ไม่มีการจำแนกในส่วนการวัดนะครับที่เป็นความผิดพลาดออกไปนะครับการวิเคราะห์ด้วย SEM จึงได้รับการยอมรับมากกว่าการวิเคราะห์ multiple regression ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาเครดิต ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ